สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนตำเสร็จแล้วนะคลิปคลิปตำก็ถ่ายให้ดูแล้ว แล้วก็นี่แหละ คลิปกินจะทีนี้ นานๆก็จะซื้อทีนะเพื่อนๆไอ้มะละกออ่ะ เพราะว่าของนำเข้ามันก็แพงอะจ้ะอย่างที่จอยเคยบอกบอกไปอะจ้ะทุกคน ปลูกถามว่าปลูกได้ไหมปลูกได้นะ แต่ พอเขาเริ่มติดลูกก็ตายอย่างเงี้ยจ้ะเพราะหน้าหนาวเข้ามาก็ก็ตายจ้ะ ลูกสาวไม่กินด้วยที่แรกว่าจะซื้อมาแล้วก็ กินกับลูกสาว ลูกสาวจะไปบ้านแฟน เลยไม่กิน นางกลัวท้องทรงท้องเสีย เพราะนางจะ ออกข้างนอกกันด้วยจ้ะนางจะไปเอ Leeds Market Christmas Market เพื่อนๆพูดเลย ทั้งมือทั้งช้อนเด้อ แซ่บคือเก่าทุกคน บางอันก็แข็งแข็ง ปีกไก่ทอด กินข้าวกินปลาจ้ะ เราไม่ได้ชวนพี่ทรายมาเด้อ บ้านอยู่ไกลกัน อีกอย่างหนึ่งถ้าตรงกับวันหยุดของเขาว่าเขาจะอยู่กับครอบครัวเขาจะนะพวกจอยจะไม่ไปวุ่นวายกันวันหยุดของแต่ละครอบครัว พี่สายเขาอยู่เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยแฟนเขาอยู่เสาร์อาทิตย์ลูกเขาอยู่โรงเรียนเสาร์อาทิตย์เขาต้องการใช้เวลาอยู่กับครอบครัวเขาจะเพราะว่า ลูกก็ไปโรงเรียนทั้งอาทิตย์เนาะแฟนเขาก็ไปทำงานทั้งอาทิตย์จะได้เจอหน้าพร้อมตากัน อยู่อยู่กับครอบครัวแค่แค่วันเสาร์อาทิตย์ไงเราต้องเข้าใจเขาจะไม่ใช่ว่าเรากินอะไรเราจะไปชวนเขาเขาตลอดไม่ได้บางช่วงเขาก็ อยู่กับครอบครัวเขาแต่ช่วงไหนถ้าว่าวันจันทร์ถึงศุกร์อ่ะ พี่สายไม่ได้ไปไหนพี่สายก็มาบ้านจอยจอยก็ ทำนู่นทำนี่กินกันแต่ก็ไม่ได้ค่อยถ่ายคลิปไงพอถ่ายคลิปออกมาก็ดราม่า บางคนก็หาว่าแต่พี่สายมากินแต่กับจอยก็คือจอยพอใจจะให้แกกินอ่ะจ้ะจอยเต็มใจและพอใจที่จะให้แกกินมันมันขึ้นอยู่กับตัวเจ้าของบ้าน จอยไม่ได้ห่วงกินไง อย่างที่บอกอะ ไปบ้านพี่สายอะ ถ้าพี่สายเขาไม่ทำ พี่สายก็พาจอยไปกินไอ้ที่อะไรที่จอยอยากจะกินอะ พี่สายพาไปกินจอยเธอจะกินอะไรเธอจะทำกินที่บ้านไหมหรือว่า จะออกไปกินข้างนอก ถ้าทำที่บ้านมันก็ ไอ้นี่เพื่อนๆยุ่งยากจอยบอกก็ก็ไปกินเถอะไปกิน เค เอฟ ซี กัน ไปกินแมคโดนัลล์กันไปกิน fish and chips กันอะไรอย่างเงี้ย ง่ายๆ จอยถึงว่ามามาบ้านจอยอย่างเงี้ยถ้าพี่สายมาบ้านจอยอย่างเงี้ยจอยจะไม่ค่อยถ่ายคลิปเท่าไหร่หรอก ตอนกินอ่ะ บางคนก็ อคติกับคนที่เราคบไง ก็เหมือนบางคนติดตามพี่สายเขาก็อคติกับจอยอย่างเงี้ย ไม่อยากเห็นจอยในคลิปพี่สายอย่างเงี้ย ถ้าพี่สายไม่ในคลิปจอยบางคนก็ไม่ชอบพี่สาย จอยไม่สามารถที่จะทำให้ใครชอบใครได้นะทุกคน พี่สายก็คือเพื่อนที่แท้จริงเพื่อนที่ว่าอยู่ในชีวิตจริงจอยจ้ะ เพื่อนที่ช่วยเหลือกันได้ยามที่ลำบาก จอยก็บอกตรงๆนี้เนาะ ยามที่จอยไม่สบายใจยามอะไรอย่างเงี้ย ก็มีเพื่อนในชีวิตจริงที่เห็นกันจริงๆก็พี่สายนี่แหละที่รับฟังอ่ะ ก็เหมือนที่จบพี่สายมีจอยนี่แหละยามพี่สายไม่สบายใจมีอะไรที่อยากจะพูดโดยที่ไม่มีใครพูด ไม่สามารถคุยกับใครได้ก็คือจอยไง มะละกอก็กรอบ ผักก็กรอบ เพราะว่าบ้านพี่สายกับจอยไม่ได้อยู่ติดกันเนาะคนละหมู่บ้านด้วยบางท่านมาใหม่ๆอาจจะไม่ทราบ บ้านพี่สายกับบ้านจอยขับรถนะถ้ารถไม่ติดก็สิบห้านาทีจ้ะ แต่ส่วนใหญ่มันก็จะติดแหละรถแทรกเตอร์มันมีไอ้พวกปั่นจักรยานอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้การเดินทางบางทีก็ยี่สิบนาที คลิปที่แล้วนี่บ่นเรื่องคิ้วไปเนาะทุกคน มันไม่ใช่มีคนคนสองคนหรอกที่ถามจอยหลายคนอยู่ ทำไมไม่ไปสักคิ้วคะได้สวยเหมือนพี่ทรายเหมือนคุณทราย ก็อยากสวยอยู่ ปัญหาเรื่องเงินนี่แหละ แล้วเวลาที่ไปเมืองไทยไง ช่างที่ว่าจอยอยากจะสักก็คือราคาหลักหมื่น หลักหมื่นขึ้นอ่ะเพื่อนๆทำคิ้วทีนึงก็เกือบเกือบครึ่งแสนแล้วอ่ะ อืมถ้าทำดีๆแบบสวยๆอ่ะ จอยไม่ไปทำหรอกราคาไอ้ที่แบบเพื่อนๆบอกแนะนำหลักพันก็มีก็เห็นไหมหลักพันก็หลายๆคนไปสักหลักพันอ่ะ ไม่รู้สักออกมาบางคนก็ บางคนก็สวยอะพูดง่ายๆเนาะพูดตรงๆบางคนก็สวยออกมาสวยเข้ากับหน้าบางคนก็แบบไม่เท่ากันมั่งใหญ่มั่งไอ้นั่นคือไม่เข้ากับหน้า อืม จอยรู้แต่ว่าร้านสักมาเยอะแต่เราต้องเลือกไอ้ที่แบบร้านที่แบบ เรามั่นใจว่า เราจะออกมาแล้วสวยอะ สักออกออกสักออกมาอย่างที่จอยบอกอะ มันไม่สวยไง กลัวตรงนี้แหละ เมื่อกี้เสียงแอร์ไฟจ้ะ เวลามันหมดมันก็เลยดังติ้ง จอยเอานี่ไปอุ่น พี่สายเขาไปไปสี่อาทิตย์อย่างที่จอยพูดในคลิปที่แล้วอะพี่สายเขา ไปเมืองไทยได้สี่อาทิตย์ใช่ไหมล่ะพี่เขาก็มีเวลาที่จะไปหาช่างที่ว่าพี่เขาอยากจะทำได้ ส่วนจอยไปเมืองไทยอะหนึ่งการเงินของจอยก็ไม่ได้เหลือที่ว่าจะไปทำคิ้วราคาพูดง่ายๆแค่ว่าหลักสี่ห้าพันอะบางทีเราไม่มีเราก็คิดว่ามันแพงแล้วนะทุกคน อืม แล้วทีนี้ จอยไปอะจอยไปได้แค่สองอาทิตย์ไปเมืองไทยอะ จอยไม่อยากจะแบบว่าไปแบบรีบร้อนต้องวิ่งทำนู่นทำนี่ไงทุกคน ใครมั่งจะไม่อยากสวยเนาะถ้ามีสปอนเซอร์มาจ่ายให้จอยสองหมื่นสามหมื่นไปทำคิ้วเลยฉันให้เธอ ไม่ต้องกลัวจ้ะจอยจะเขมือบมาบเลย <laughs> ทำอย่างเร็วเลยค่ะอันนี้อันนี้ที่เราเราจะรู้ตัวว่าเรามีเงินไม่มีเงินที่จะทำเพื่อนๆนะเรารู้ว่าเราจุดเราอยู่ตรงจุดไหน ถ้าไม่ได้ทำคิ้วถ้าเรามีเงิน เงินไปเมืองไทยงบประมาณของเรามันแบบว่า ประหยัดหน่อยอ่ะ ก็จะเอาของกินมากินด้วยเนาะกลับมากินที่อังกฤษด้วยอย่างเงี้ย เราก็ต้องตัดบางสิ่งบางอย่างออกไปจ้ะเพราะคิ้วนะมันก็สามารถเขียนได้เพื่อนๆนะมันก็เขียนได้ไม่ไม่จำเป็นต้องสักทุกคนจ้ะ อืม ที่อังกฤษมันก็มี แต่จอยไม่ไว้ใจจอยไม่ได้ไว้ใจฝรั่งฝรั่งเขาสักไม่เหมือนบ้านเรานะบ้านเราจะสักคิ้วสวย อืมคนดังๆเขาสักสวย อืมฝรั่ง จอยเห็นเพื่อนจะไปสักมาแล้วคิ้วตกเลยหางคิ้วเนี่ยโหมันอยู่ตรงเนี้ยกลางตรงห่างตาเนี่ย แทนที่จะสวยกลายเป็นแบบหน้าเศร้าไปใหญ่ อืม ไม่เอาด้วย เนี่ยถ้าจอยมีเงินเนี่ย มีน้องคนนึงเขาเปิดร้านสักเลย เขาอยู่แมนเชสเตอร์ขนาดอยู่ในอังกฤษยังไม่มีปัญญาจะไปเลยเพื่อนๆมา เวลาทำงานนี่แหละแล้วก็เงิน การเดินทางก็ต้องใช้เงิน ยังไม่มีปัญญาไปเลย เขาจะทำจริงๆก็ทำที่อังกฤษได้คนน้องคนนี้เขาเขาก็สักสไตล์คนไทยเลยสวยอยู่ ไม่จำเป็นต้องไปถึงเมืองไทยถ้ามีเงินทำอ่ะ น้องคนที่เนี่ย ราคาเขาก็บอกอยู่ สี่ร้อยห้าร้อยปอนด์เนี้ยก็ไม่ต่างอะไรจากเมืองไทยเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะถ้า ถ้า เอ่อคิดตามอัตราเงินไทยแล้วอ่ะ อืม เพราะว่ามีคนสงสัยมากไงจอยถึงมาพูดติดต่อกันสักสองคลิปไปเนี่ยคลิปตำกับคลิปนี่แหละ ถึงกลับเมืองไทยบางทีจอยก็ไม่ได้ไปทำอยู่ดีอะ จอยอยากแค่เก็บเกี่ยวความสนุกความแบบผ่อนคลายอยากเที่ยวอ่ะ ขนาดผมจะไปทำผม ทำสีผมเนี้ย จอยเป็นคนที่ไม่ชอบไปนั่งทั้งวันในร้านทำผมนึกภาพออกไหม จอยเป็นคนไม่ชอบไปนั่งร้านทำผมทั้งวันเพื่อน เป็นคนนิสัยแบบ ไม่ชอบอะ ไปรอบที่ว่าไปกับย่าจอยที่ว่าไป ร้านศพพ่อ ตอนที่พ่อจอยเสีย ให้จอยไปทำผมอะ ให้เขาทำไฮไลท์ให้ อันนั้นแค่ไฮไลท์นะ ปาไปได้ทั้งวันแล้ว จอยแล้วแบบว่า ไม่ชอบ แล้วมีครั้งหนึ่งนานสิบกว่าปีได้แล้วมั้ง ยังไม่สิบกว่าปีหรอกจอยมันก็พูดไปทั่วอีกอะ ประมาณสัก แปดปี อืม ไปยืดผม สมัยก่อนที่ยังไม่ได้ทำ YouTube อะ เมื่อก่อนผมจอยยาว จอยก็นึกว่าความคิดของจอยนะคิดว่าไปยืดผมนี่ใช้เวลาไม่นานไง ผมจอยยาวแล้วหนา สมัยก่อนดำยาวหนา ไปใช้ไปยืดผมใช้เวลาเพื่อนๆนะ ทั้งวันเลย นั่งทน ทนแบบจากสวยอยู่ ทีนี้จอยเลยว่าโอ้ไม่ไหว ปล่อยมันเถอะ <laughs> แต่สวยแล้วนะแต่สวยแล้วต้องอดทนขนาดนี้ช่างมันเถอะอย่างเงี้ยฮะ นี่แหละจอยถึงแบบว่าถ้าทำสัญญาถ้ามีเงินทำศัลยกรรมจอยจะทำศัลยกรรมกับเขาได้หรือเปล่า ต้องมานั่งทนเก็บแผลอย่างเงี้ยจอยเป็นคนที่แบบไม่ค่อยไม่ค่อยทนอะไรอย่างนั้นไง เนาะ จอยงึดใจคนที่เขาทำแล้วเขาทนมากทำจมูกทำหน้าทำอะไรเงี้ย อืม บางคนเนาะเอากระดูกข้างๆทำจมูกอะ ตอนพักฟื้นเนี่ยนอนนอนหงายอย่างเดียวอุยทรมานจอยรู้สึกแล้ว แล้วเป็นคนที่ว่าชอบนอนแบบนอนตะแคงด้วยอะ นอนหงายไม่ค่อยได้ พอนอนหงายปุ๊บ เหมือนผีอำ <laughs> เหมือนผีอำ หายใจไม่ออก มันเหมือนมันเมื่อยตรงต้นคอมาก ต้องนอนตะแคง แต่ทุกคน การบอกกันการอะไรกันแนะนำกันนะมันก็ต้องดูด้วยเนาะสถานการณ์การเงินของของเขาเป็นยังไง ไม่ใช่มันแนะนำอะไรแล้วเขาจะทำตามได้ทุกอย่าง จอยก็รู้แล้วแหละว่าทุกคนในหวังดีอยากให้จอยสวยอะ แต่จอยก็รู้ตัวจอยอยู่ว่า จอยอะ การเงินของจอยมันอยู่ในระดับระดับไหน ไม่ใช่บอกว่าน้องจอยก็เก็บเก็บเก็บเขาสิจอยต้องช่วยผัวออกค่าใช้จ่ายภายในบ้าน จอยจะเอาไหนมาเก็บ ข้าวปลาจอยก็ต้องซื้อกิน ยารักษาโรคจอยก็ต้องซื้อ ไม่ใช่ว่าจอยจะมาทำงานไปเก็บใส่กระเป๋าตัวเองจอยทำงานนะจอยต้องช่วยสามีนะทุกคน คนแนะนำเขาอาจจะคิดง่ายๆไงคิดว่าเป็นเมียฝรั่งทุกคน ใครเป็นเมียฝรั่งนี่ต้องมีเงินทำนู่นทำนั่นทำนี่ทำสวยได้ไม่ใช่ทุกคนนะจ๊ะทุกคนจ๋า มันไม่ใช่ทุกคน คนไหนเขาทำได้ก็ดีใจกับเขาแหละที่เห็นเขาสวยอะ เราเห็นเขาสวยเราก็ปลื้มเนาะ สักวันต้องเป็นวันของเรา ถ้าเรามี มีเงินไปทำ ตอนนี้เราไม่มีเงินเราก็อยู่อย่างเงี้ยไปก่อน อยู่มาตั้งนานแล้วยังไม่ไม่มีความเดือดร้อนอะไรเลย เราจะมาเดือดร้อนอะไรตอนที่เขาทำตอนนี้ล่ะ คิดไป เราก็อยู่กับใบหน้าอย่างเงี้ยมาแต่ไหนแต่ไรละตั้งแต่เกิดละ อืม คิดแค่นี้ไง ถึงเวลาสวยน้ำก็สวยเองอะ อร่อยเพื่อนๆจอยก็จะขอตัวแล้วคลิปจะยาว จอยก็อธิบายไปด้วยเนาะคลิปนี้เนาะทุกคนเนาะก็จะจะได้เข้าใจเนาะทุกคน การแนะนำบางบางสิ่งบางอย่างมันต้องดูด้วยว่าเราอะมีไม่มี ไม่มีใครที่ไม่อยากสวย ถ้าถ้าถ้ามีเนี่ยคุณเพื่อนๆไม่ต้องห่วงเลย นะเพื่อนๆไม่ต้องห่วงเลยว่าจอยไม่อยากสวยจอยจะไปทำในสิ่งที่จอยอยากจะทำอะ อืมแต่ตอนนี้คือเรารู้ไงนะแต่ก็ขอบคุณมากๆจ้ะโอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย